สวัสดีค่ะ หนูร้านจักรยานนะคะ วันนี้หนูจะมาบอกเรื่องการชี้แจงคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะคะ อย่างที่คอมเมนต์มาเนี่ยนะคะ ซื้อกันยังไงราคาไม่บอก แล้วก็ขายไม่บอกราคานะคะ หนูจะมาชี้แจงว่า ราคาและที่อยู่เบอร์โทร หนูบอกหมด อย่างเช่นสมมุติว่ายกตัวอย่างของคนเนี้ยเขาบอกว่าไม่แปะเบอร์ราคาไม่มี ลูกค้าคลิกไปได้อ่ะคลิกตรงนี้นะคะ ฟ้านะคะ เสร็จปุ๊บ ลูกค้าคลิก ลูกศรด้านขวามือ อ่า หนูจะบอกรายละเอียดบอกหมดเลย ตัวเนี้ย เป็นรถจักรยานแบบไหน คุณสมบัติยังไง ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ที่อยู่เบอร์โทร ร้านเปิดกี่โมงบอกหมด อ่า เสร็จปุ๊บ คือทุกทุกตัว หนูจะลงราคาหมด แต่มีบางตัว ที่มันเป็นสินค้าที่มันไม่ได้เป็นสินค้าตัวเดียวกัน อย่างเช่นอันนี้ สินค้ามันหลายตัว นั่นหมายถึงว่าหลายราคา หนูขายหลายรุ่น อ่า หนูก็จะบอกราคาแบบรวมๆไป แล้วที่อยู่เบอร์โทร เหมือนเดิม หนูก็มีที่อยู่เบอร์โทรให้ติดต่อ อ่า แต่ไอไอของที่อยู่บนรถเนี่ย จักรยานรุ่นที่อยู่บนรถเนี่ย หนูจะบอกในนี้หมดเลยนะคะ ลูกค้า หนูทำวิดีโอบอกราคาไว้หมดแล้ว ราคาไว้หมดแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยตัวสามพันเก้าร้อยเก้าสิบก็เนี่ยหนูบอกไว้หมดแล้ว ว่าตัวเนี้ยเป็นยังไง ถ้าลูกค้านั่นจริงๆอ่ะ ลูกค้าจะไปดูเลื่อนดูวิดีโอได้เลยค่ะ หนูทุกรุ่นที่ลงไปบอกราคาบอกรายละเอียดหมด ยกเว้นรุ่นที่หนูกำลังจะไปส่ง แล้วมันรวมๆกันหลายรุ่น หนูไม่สามารถจะมาชี้แจงรวมกันได้ เพราะว่าต่างรุ่นต่างราคา ออปชั่นมันก็ต่างกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ลูกค้า